กิงแก้วลอสูงเนินนักโทษประหารหญิงผู้ไม่ยอมตายานางกิงแก้วลอสูงเนินเธอคือหญิงสาวชาวโคราชที่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพโดยมีอาชีพเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ได้รับความไว้วางใจอย่างมากจากครอบครัวหนึ่งครอบครัวนี้ได้ตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ได้ตกลงว่าจ้าง,งานางกิงแก้ว ให้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กโดยมีหน้าที่คอยดูแลบุตรชายวัยหกขวบของตนในวันที่เกิดเหตุนางกิ่นแก้วได้เดินทางไปรับเด็กชายที่โรงเรียนซึ่งเธอนั้นก็เป็นที่รู้จักและคุ้นเคยกันดีกับคุณครูในโรงเรียนอยู่แล้วดังนั้นการที่กิ่นแก้วมารับเด็กชายคุณครูก็ไม่ได้มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆเลย แต่สิ่งที่คุณครูไม่คาดคิดคือนางกิ่งแก้วได้ร่วมมือกับผู้ชายอีกสองคนวางแผนจับเด็กชายเพื่อหวังจะเรียกเงินค่าถ่ายจากพ่อแม่ของเด็กตามแผนการที่กลุ่มโจรเรียกค่าถ่ายได้คิดไว้คือติดต่อให้ผู้เป็นพ่อแม่นำเงินมาให้ทางรถไฟในยามค่ำคืนโดยพ่อแม่เด็กจะต้องโยนกระเป๋าบรรจุเงินออกมาทางหน้าต่างของรถไฟที่กำลังแล่น ซึ่งจุดที่จะให้โยนเงินออกมานั้นจะสังเกตได้จากจุดนั้นจะมีธงเป็นสัญ,ญลักษณ์กำหนดเอาไว้ตามแผนการนี้กลุ่มโจรเลือกที่จะใช้ธงเป็นจุดกำหนดในการโยนเงินจากรถไฟที่กำลังวิ่งจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าพวกโจรจะไปดักรับเงินอยู่ที่จุดไหนของเส้นทางรถไฟกันแน่อีกทั้งในช่วงเวลาคำล่ำมืดยิ่งช่วยให้ง่ายต่อการหลบหนี นับได้ว่าเป็นแผนการที่ชาญฉลาดแต่ปรัหลาดซึ่งความเฉลียวเมื่อแผนการเริ่มดำเนินการไปตามที่พวกโจรกำหนดพ่อแม่ของเด็กก็ยินยอมที่จะให้เงินตามที่พวกโจรต้องการแต่แล้วความผิดพลาดจากแผนการที่พวกโจรคิดไม่ถึงก็เกิดขึ้นเพราะบนรถไฟที่กำลังวิ่งในช่วงเวลากลางคืนนั้น ถือว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะมองเห็นทงตามจุดที่พวกโจรกำหนดเอาไว้ได้และแล้วการส่งมอบเงินครั้งนี้ก็ได้เกิดความผิดพลาดเงินค่าถ่ายถูกโยนลงไปไม่ตรงกับจุดที่โจรกำหนดเอาไว้ส่งผลทำให้การแลกเปลี่ยนเงินค่าถ่ายกับตัวประกันไวัขอขวดต้องล้มเหลวแต่พวกโจรก็ยังไม่รู้ถึงความผิดพลาดของแผนการตนเอง รับรู้สึกโกรธแค้นและจะแทงเด็กให้ตายเพื่อเป็นการฆ่าปิดปากในตอนแรกานางหญิงแก้วพยายามห้ามพวกโจรในกลุ่มเดียวกันนี้ไม่ให้ทำร้ายเด็กแต่สุดท้ายแล้วเธอกลับเป็นผู้ตัดสินใจแทงเด็กจนตายแล้วนำศพไปฝังดินเอาไว้ก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีในเวลาต่อมาหลังจากที่ได้มีการชัน,นสูตรศพ พบว่ามีเศษดินอยู่ในปอดนั่นแสดงให้เห็นว่าในตอนที่เด็กถูกแทงแล้วนำมาฝังดินเด็กชายผู้นี้ยังคงม,มีชีวิตอยู่นั่นทำให้เด็กถูกฝังทั้งเป็นและยิ่งเป็นการทรมานมากขึ้นก่อนที่เด็กจะสิ้นลมหายใจสุดท้ายอีกด้วยผลจากการฆาตกรรมอันโหดร้ายของนางกิ่งแก้วทำให้เธอถูกตัดสินโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า สำหรับการยิงเป้าของไทยนั้นนักโทษจะถูกผ้าปิดปาและผูกติดอยู่กับเสาหล่กลูกไม้กังเขนโดยนักโทษจะหันหน้าเข้าฟังกำแพงและหันหลังให้กับเพชฌฆาตนักโทษประหารด้วยการยิงเป้าจะมีการมัดร่างกายของนักโทษเอาไว้อย่างแน่นหนาะจนนักโทษไม่สามารถที่จะขยับตัวได้จากนั้นเพชฌฆาตจะตั้งปืนอัตโนมัติโดยชี้เป้าตำแหน่งไปยังหัวใจจากทางด้านหลังของนักโทษ ซึ่งในจุดนี้จะมีการทำเครื่องหมายบ่งบอกตำแหน่งของหัวใจนักโทษเอาไว้อย่างชัดเจนจนเมื่อได้เวลาประหารเพชฌฆาตที่ยืนอยู่ด้านหลังของนักโทษจะทำการยิงกระสุนปืนเข้าไปที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องถึง15นัดทั้งนี้ก็เพื่อให้นักโทษประหารตายอย่างรวดเร็วและได้รับความทุกข์ทรมานน้อยที่สุด นางกิงแก้วได้ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่13มกราคม1976ซึ่งในเวลานั้นสภาพจิตใจนางกิงแก้วย่แย่มากถึงขนาดเคยพยายามฆ่าตัวตายเพื่อหนีโทษประหารนอกจากนี้ยังว่ากันว่านางกิงแก้วเครียดมากจนมีอาการทางประสาทและหน้ามืดเป็นลมอยู่บ่อยครั้งทำให้พี่เลี้ยงนักโทษต้องเฝ้าดูแลอาการและคอยให้ยาดมอยู่ตลอด ในระหว่างที่นางยิงแก้วกำลังรอการประหารอยู่นั้น<ล>เธอก็ยังคงตะโกนยืนยันความบริสุทธิ์ของเธอเองว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ผิดฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็กได้โปรดเถิดอย่าฆ่าฉันเลยฉันไม่ได้ฆ่าเด็กเธอพูดพร่ำซ้ำซ้ำแตอยู่แบบนี้ตลอดเวลาราวกับหวังว่าจะมีใครเชื่อเธอและช่วยให้เธอรอดพ้นจากความตายที่รออยู่ตรงหน้าได้ หมอนที่จะรอดจากการประหารของเธอหมดสิ้นไป 1, ทันทีเมื่อถึงเวลาที่เธอถูกฟิวปีกส่งตัวไปขึ้นหลักกระหารตอนนี้ปืนสังหารและเครื่องกระสุนได้ถูกเตรียมเอาไว้พร้อมแล้วเพชชะฆ่ากำลังเลงไปที่เป้าหมายนั่นก็คือตำแหน่งหัวใจของ,งานางกิ่งแก้วเพียงครู่เดียวหากกระสุนกว่าสิบนัดก,ก็ได้ถูกยิงออกมา กระสุนถูกนัดพุ่งตลงเข้าไปยังตำแหน่งที่เชื่อว่าต้องตัดขั้วหัวใจของนางยิงแก้วได้อย่างแน่นอนไม่นานหลังจากสิ้นเสียงปืนมีเลือดไหลออกมา,มามากมายในตำแหน่งที่นางยิงแก้วถูกยิงจากนั้นแพทย์ประจําแดนประหารก็ได้เดินเข้ามาเพื่อทําการตรวจหาชีพจรซึ่งทางแพทย์ก็ได้ยืนยันถึงการเสียชีวิตของนางยิงแก้ว เจ้าหน้าที่จึงได้จัดการแก้มัดออกจากร่างของเธอแล้ววางความหน้าลงบนพื้นตามธรรมเนียมปฏิบัติเหมือนเช่นปกติแม้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่การบีบกร็งของกล้ามเนื้อก่อนตายก็ยังทำให้ร่างกายของนางปิงแก้วมีการชักหรือกระตุกบ,บ้างเล็กน้อยหลังเสร็จสิ้นการประหารร่างของเธอก็ถูกย้ายไปวางอยู่บนเตียงที่ห้องเก็บศพขณะที่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็เตรียมการสำหรับประหานักโทษคนต่อไป แต่แล้วก็ได้เกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นเมื่อมีเสียงเครื่องครวนของนางกิงแก้วเล็ดลอดออกมาเบาๆคล้ายจะเป็นคำพูดว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดแล้วดูเหมือนว่านางกิงแก้วกำลังพยายามที่จะลุกขึ้นนั่งให้ได้ในวินาทีที่น่าตกใจนั้นพวกพี่เลี้ยงนักโทษต้องพากันรีบวิ่งเข้าไปห้องเก็บศพ พวกเขาต้องกลิ้งร่างเธอไปมาหลายครั้งแล้วออกแรงปวดลงบนหลังเพื่อให้เลือดออกให้เร็วที่สุดหรือบ้างก็ว่าถึงกับต้องบีบคอของนางกิงแก้วอีกด้วยแต่ทั้งนี้เจตนาก็เพื่อให้นางกิงแก้วได้จากไปโดยเร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องทนทรมานกับพิษบาดแผลและความเจ็บปวดแต่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะทำอย่างไรนางกิงแก้วก็ยังไม่ยอมหมดลมหายใจนางกิงแก้วยังคงมีชีวิตอยู่ ทั้งที่สภาพของเธอในตอนนี้จะมีเลือดไหลทะลักออกมามากมายก็ตามผลทางสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่จะทำได้ก็คือนำร่างของเธอกลับไปขึ้นหลักประหารแล้วเริ่มต้นทำการประหารชีวิตในอีกครั้งด้วยจำนวนของกระสุนอีก15นัดนางหญิงแก้วจึงได้เสียชีวิตลงไปในที่สุดหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้มีเรื่องเล่าลือกันว่ามักจะมีคนได้ยินเสียงครูญแผ่วๆด้วยคำซ้ำ,ซำๆมาจากในห้องเก็บศพว่า ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด,ผดซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่ได้มีการบอกต่อต่อกันมาแต่ก็ยังมีเรื่องราวในอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับการบอกเล่ากันมาจากเจ้าหน้าที่ในเรือนจำคือแท้จริงแล้วนางกิงแก้วรักและผูกพันกับเด็กชายคนนี้มาก รักเสมือนว่าเป็นลูกของตัวเองเลยก็ว่าได้อีกทั้งเธอคือคนที่อยู่เฝ้าดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดีมาโดยตลอดและเธอเองก็ยังเป็นผู้คอยปกป้องไม่ให้สามีทำอันตรายใดๆแก่เด็กคนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินจากพ่อแม่ของเด็กเลยก็ตามแต่ในวันที่เด็กถูกสังหารจนเสียชีวิตนั้นเป็นวันที่นางกิ่งแก้วเผลือไม่ได้อยู่เฝ้าทางฝ่ายสามีที่มีความรู้สึกโกรธแค้นจากการที่ไม่ได้เงินค่าไถ่ จึงได้ทำการลงมือสังหารเด็กเพื่อปิดปากแล้วนำปีฝังดินก่อนจะรีบหลบหนีไปจนกระทั่งเมื่อนางกิงแก้วได้กลับมายัางที่พักกบดานก็ไม่ได้พบเห็นทั้งเด็กและสามีเธอรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับเด็กจึงได้รีบออกไปตามหาเด็กทันทีแล้วนางกิ่งแก้วก็ได้มาพบร่องรอยการกลบดินที่ดูเหมือนว่าเพิ่งจะถูกฝังกลบเสร็จใหม่ๆ นางกิงแก้วจึงรีบลงมือขุดดินจนไปพบร่างของเด็กเข้าแต่ทุกอย่างก็ไม่ทันกันแล้วเด็กสิ้นใจตายไปก่อนที่เธอจะมาถึงนางกิ่งแก้วที่แต่นั่งกอดศพของเด็กชายและร้องไห้าหาราวกับจะขาดใจซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังเข้ามาบุกจับพอดีแล้วในนาทีนั้นนางกิ่งแก้วจึงต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตาย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคำสารภาพที่นางกินแก้วได้พูดเอาไว้กับเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำเจ้าหน้าที่เรือนจำได้เล่าถึงช่วงเวลาที่นางกินแก้วโดนจองจำอยู่นั้นสภาพจิตใจของเธออยู่ในภาวะที่ยแย่มากวันวนได้แต่ร้องไห้คร่นครวญแล้วพร่ำเพ้อแต่เพียงว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดย้ำคำเดิมอยู่อย่างนั้นทั้งวัน สภาพของนางกิ่งแก้วไม่ได้ต่างอะไรกับคนเสียสติเลยแม้แต่น้อยเธอร้องไห้อย่างหนักจนนักโทษคนอื่นๆในเรือนจำต่างพากันเวทนาสงสารเธอมากแม้กระทั่งในวันประหารขณะที่นางกิ่งแก้วโดนคุณตัวไปยังแดนประหารเธอก็ยังเครื่องเพ้ออยู่ตลอดเวลาว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด จึงเมื่อได้เข้าสู่หลักประหารทันทีที่เสียงปืนชุดแรกดังขึ้นกระสุนปืนทะลุเข้าร่างของเธอจนเลือดสาดกประเซ็น์แต่ก็ยังได้ยินถึงเสียงเครื่องครวญว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดเมื่อเพชฌฆาตได้เห็นเช่นนั้นถึงกับตกใจมากที่นางอิงแก้วยังไม่ตายจึงจัดกระสุนยิงใส่อีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะให้นางอิงแก้วพ้นจากความทรมานโดยเร็วที่สุดแต่ปรากฏว่านางปิงแก้วก็ยังไม่หมดลมหายใจ และยังคงร้องด้วยเสียงอันน่าเวทนาว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด,ผดการที่นางยิงแก้วถูกกระหน่ำยิงถึงขนาดนี้แต่ยังไม่ตายแสดงว่าคงมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติดังนั้นทางเจ้าหน้าที่และแพทย์ประจำแดนะหารจึงรีบตรวจสอบร่างของนางยิงแก้วทันทีผลปรากฏว่านางยิงแก้วเป็นคนที่มีหัวใจอยู่ทางด้านขวา เจ้าหน้าที่จึงต้องทำการวัดเป้าใหม่และทำการประหารซ้ำอีกครั้งและแล้วในคราวนี้นางกิ่งแก้วก็ได้ผลจากความทุกข์ทรมานโดยมีคำพูดสุดท้ายก่อนสิ้นใจว่าฉันไม่ผิด